เรื่องต่อไปนี้ท่านดูนิดนะฮะเพราะว่าจากคุณหมอ Nath Kaitaphiwasu ท่านเป็นหมอสูอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ที่สุพรรณบุรีฮะ เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังที่แรกเห็นก็ คิดว่าใครเป็นอะไรนะครับ มันน่าตกใจตรงที่ว่า สิ่งที่ท่านถืออยู่ในมือเนี่ยมัน ไม่ใช่ เป็นเด็กหรือว่าไม่ใช่เป็นอะไรมันเป็นก้อนเนื้อนะครับ ที่มันอยู่ในพุงคนนะทุกท่าน หมอนัทที่เป็นหมอสูเนี่ยออกมาบอกว่าการอ้วนของคนอย่าคิดว่าท่านกินเยอะอย่างเดียวแล้วท่านอ้วน อ้วนจากอะไรเรารู้หรือเปล่า หมอสูท่านนี้เนี่ยไปเจอเคสหนึ่ง น้องผู้หญิงอายุ12ขวบ โดนส่งตัวมาจากโรงพยาบาลชุมชน ทีแรกปวดท้องมาก ให้คุณพ่อคุณแม่พามาที่โรงพยาบาลชุมชนหมอที่โรงพยาบาลชุมชนเป็นรุ่นน้องของหมอนัท โทรมาปรึกษา ก็ประเมินอาการ แล้วก็ส่งมาถึงมือหมอนัท เห็นว่าท้องโต สิ่งแรกที่ คุณหมอตัดสินใจคือส่งร่างน้องเข้าอุโมงค์ CT สแกนไปสแกนดูไปเจอเนื้องอกในรังไข่60 เซน ฟุตหนึ่งไหม คุณแม่จับมือหมอนัทแน่นเลย แววตาเป็นประกายความหวังคือสื่อสารมาบอกว่าช่วยลูกแม่ทีฮะ ปวดหน่วงๆในท้องมา หลายเดือนแล้ว น้ำหนักขึ้นด้วย ชั่วโมงต่อจากนั้นนะครับมีการผ่าตัดเกิดขึ้น โอ้คุณหมอฝีไม้ลายมือดีฮะ จากการผ่าตัด เสียเลือดแค่20 มิลลิลิตรเท่านั้นเอง ได้ก้อนเนื้อมหึมาออกจากท้องเด็ก
ไม่น่าเชื่อนะอยู่ในท้องเด็ก 12
ท่านดูในมือฮะ ก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นเกลียวด้วยนะมีเกลียวหนึ่งด้วย ทั้งก้อนอยู่ในท้องเด็กอายุ12 ปีอย่างที่คุณเจนว่า ตรวจร่างกายเป็นประจำ ตรวจภายในเป็นประจำ คุณอาจจะไม่ใช่แค่คนอ้วนก็เป็นได้ ก็เลยสอบถาม ว่าเนื้องอกในรังไข่มันมีใหญ่โตขนาดนี้ได้ยังไง มันก็อาจจะเกิดจากกินยาบำรุงกินฮอร์โมน สารเร่งเนื้อ เข้าไปในปริมาณที่ มาก เกินไป แต่นี่เด็กอายุแค่12พุงโตอย่างกับคนท้อง9 เดือน ดีว่าตัดสินใจส่งมาถึงมือหมอ ถ้าเกิดไม่ถึงมือหมอก่อนแล้วตัดสินใจส่งน้องเข้ารักษากรุงเทพ
ครับ
นี่ยังไม่รู้ว่าระยะทางแล้วก็ระยะเวลา ที่มันเกิดขึ้น อาจจะส่งผลให้น้องเสียชีวิต
อืม
ถือว่า ยังเป็นความโชคดีนี่คุณหมอบอกขออนุญาตทั้งคุณแม่แล้วก็ ทั้งเจ้าตัวน้องแล้วว่าเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้กับ คนโดยเฉพาะผู้หญิงควรจะต้องไป ตรวจสุขภาพถ้าเกิดเจออะไรที่ผิดปกตินะครับ
คือที่มาที่ไปเนี่ยคือจริงๆแล้วก้อนเนื้องอกก้อนนี้นะครับเจอได้จากหลายสาเหตุครับแล้วก็เกิดได้แตกต่างกันในแต่ละช่วงอายุครับผมซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากเรื่องของกรรมพันธุ์ได้พันธุกรรมได้นะครับหรือแม้กระทั่งอาหารการกินหรือยาบำรุงต่างๆหรือว่าฮอร์โมนต่างๆที่ได้รับไปจากสารเร่งเนื้อแดงการกินรับประทานอาหารต่างๆในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่ผมตั้งใจอยากจะ ผ่านสื่อนะครับก็คืออยากจะมุ่งเน้นให้หญิงไทยสตรีไทยทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุใดก็ตามเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นอย่าคิดว่าอาการแค่การปวดท้องประจำเดือนปวดท้องลักษณะเวลาที่มีอาการปวดจุกแน่นท้องเหมือนรู้สึกเหมือนมีโรคกระเพาะอาหารหรือน้ำหนักขึ้นอาจจะไม่ได้แค่อ้วนอย่างเดียวอาจจะมีภาวะของถุงน้ำรังไข่หรือมีโรคอะไรซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นได้